สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถ อีแตนนะครับกับเครื่องยันม่าหน้าทองนะครับ ยันม่าแปดห้า แปดสิบห้าแรงครับมานำเสนอหนึ่งคันครับคันนี้มาราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี่ครับสภาพสวยๆเลย ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ครับที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับครับ โอเคถอยหลังไปเลย <coughs> ถอยหลังไปเดินหน้าลอง อ่าระบบเกียร์ครับระบบเกียร์ระบบเบรกครับ สภาพสวยครับคันนี้ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ อ่าท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์นี้ มาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทครับรถส่งถึงบ้านถึงก็จ่ายเงินครับส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลแรกครับ ตัวนี้ไม่มีค่าแนะนำนะครับเป็นรถราคาถูกของเราเลยครับ โอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ วิ่งยาวมาเลย เป็นเครื่องยันม่าแปดสิบห้าแรงครับตัวนี้ครับโอเคครับ หรือยันม่าแปดห้าครับ